ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดี คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ช่วงเช้านะคะ อนุไอแกนเป็ดนะคุณตาจากพลาย จากช่องพลายนะคะ พร้อมทรัพย์
พร้อมทรัพย์
นะคะก็คุณตาก็มาเป่านะคะ ให้หมูน้อยแหลมทองนะคะ ก็ในช่วงเช้านะคะ ก็ทำให้นะหมูอ้วนของเราก็ท้องนะคะ
เยอะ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 
เริ่มที่จะไม่อืดแล้วนะคะ
เยอะ
ท้องน้องนะคะ ก็เริ่มไม่กลางแล้วนะคะ ก็ต้อง ขอบพระคุณนะคะเอ็นไอขอบคุณตาไม่ก็ขอบพระคุณนะ
ครับคุณตาครับ
คุณตานะคะ จากช่อง
ขอบคุณนะครับ
พลายพร้อมทรัพย์นะคะ
ต้องปลายป้อมซับนะครับ
นี่นะคุณตาก็มาเป่าทองให้แม่แตงโมนะคะ
ตามด้วยครับติดตามด้วย
กับอาละน้อยแหลมทองอีกนะคะ คุณแม่จ๋าก็จะเป่าให้นะคะ ก็ เช้าแล้วก็เย็นนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะที่คุณตานะคะมาเป่าให้น้องนะคะ
เยอะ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 
ก็ทำให้น้องนะคะ ก็ ท้องของน้องก็เริ่มที่จะไม่อืดแล้วนะคะ น้องเมื่อวานน้องก็ได้ถ่ายนะคะได้ถ่ายช่วงตี
เยอะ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 
3 นะคะก็ถ่ายออกมาเยอะนะคะ
เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะยังไง
แล้วน้องก็นอนนะพายลมตลอดทั้งคืนเลยนะคะ เมื่อวานนะคะ วันนี้คุณตาก็มาเป่าให้น้องอีกนะคะ ก็รอบเช้านะคะ รอบนี้ก็เป็นรอบเช้านะคะ นี่หมูอ้วนครับหมูอ้วน นะก็ ท้องน้องก็ เริ่มแฟบแล้วนะคะ เริ่มไม่กลางแล้วนะคะไม่เหมือน 2 วันนะไม่เหมือน2วันที่ผ่านมานะ2วันก่อนนะที่ผ่านมาโอ้รู้สึกว่าท้องของน้องนะก็จะกลางมากๆเลยนะจะอืดมากๆเลยนะคะวันนี้ก็
เยอะเยอะ
ท้องน้องก็เริ่มจะปกติแล้วนะคะ
เยอะเยอะเยอะ
แต่น้องก็ <laughs> ยังม
เยอะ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 
ีนะยังมีอาการซึมนะคะก็ยังไม่ล่าเริงนะยังไม่ล่าเริงเหมือนแต่ก่อนนะคะ
ยังไงเยอะเยอะ
ก็ยังมีซึมๆบ้างนะคะ
เยอะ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  เยอะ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  นาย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  เยอะเยอะเยอะ เฮ้ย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 
มาครับหมูอ้วนมา มาครับมาเร็ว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 
เยอะเยอะเยอะ
มาเร็วเร็วครับหมูอ้วน <laughs> ก็อยากไปหาแม่แตงโมนะหมูอ้วนนะอยากไปหาแม่แตงโมนะคะ คุณตาก็อาจจะเป่านะคะ จะเป่าให้แม่แตงโมด้วยนะคะ แล้วก็เป่าให้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ ดู <laughs> หมูอ้วน หมูอ้วนยืนนิ่งโอ้อะไรเอ่ยหมูอ้วนนะคะ หมูอ้วนถอยหมูอ้วนถอย หมู แม่หมู
เรื่องฟังมันใจจิตใจ ไม่ฟัง
<laughs> เอ้ย นะก็เป่านะคะก็คุณตาก็เป่ายาสมุนไพรนะก็รักษาแบบพื้นบ้านนะคะ รักษาแบบสมัยโบราณนะคะก็เป่านะเป็นยาสมุนไพรนะคะ ไอ้คุณตาก็รักษาหายมาหลายเชือกแล้วนะคะคุณตาก็รักษาหายมาหลายเชือกแล้วนะคะ เอ้ยท้องหมูอ้วนเริ่มจะปกติแล้วหนูเริ่มจะไม่อืดแล้
มาฟังมาเพลิง
ว ฮะ
ลาบลงมาเพลิง มาเพลิง
โอ้ยไก่เพื่อนหนูเยอะแยะเลยหมูอ้วน
เยอะกันนะเยอะเยอะไหนไหน โอ้น้อย เยอะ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 
อะไรครับ อะไรเอ่ย
รอนลุยเต้
ก็นะคะรักษาแบบประเพณีนะรักษาแบบประเพณีแบบดั้งเดิมนะคะแม่ๆจ๋า นี่ก็จะเป่าเป็นแบบสมุนไพรให้น้องเอาดู <laughs> อันนี้คุณตาทำไมล่ะครับหมูอ้วนฮะ จะได้หายเร็วๆครับหมูอ้วนครับ
เดี๋ยวดู มาแล้ว ดู
นี่ค่ะคุณตาก็รักษาแม่แตงโมด้วยนะคะเพราะว่าหมูอ้วนก็ยังกินนมแม่แตงโมนะคะก็รักษานะ
แต่งด้วยดู แต่งนะ
รักษาแม่แตงโมด้วยนะคะแล้วก็รักษาหมูอ้วนแหลมทองด้วยนะคะ
นี่ ก่อนแต่งแล้ว เดี๋ยว
เมื่อกี้ใครผายลมล่ะครับหมูอ้วนฮะ หมูอ้วนของเราก็ผายลมอีกแล้วนะคะผายลมบ่อยมากๆเลยนะคะเพราะว่าคุณตาก็มาเป่าให้น้องอีกนะคะในช่วงเช้านะคะ เดี๋ยววันนี้คุณตาก็มาเป่าให้ช่วงเย็นอีกนะคะ มาครับหมูอ้วนมาฝั่งนี้ครับเร็วๆครับหมูอ้วน
เยอะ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 
<laughs>
เยอะเยอะ
มายืนทำอะไรล่ะครับหมูอ้วนไปเร็วๆให้ตาเป่าเร็วๆครับจะได้หายเร็วๆครับหมูอ้วนเร็วๆเลย
เยอะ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  เยอะเยอะ
<laughs>
เยอะ นะนะ เยอะเยอะ
นี่แม่โมก็หวงลูกเกินนะคะหวงลูกเกินนะคะแม่แตงโม ผายลมอีกแล้วครับหมูอ้วนเลอะสวย
แล้ว
เสร็จแล้วครับหมูอ้วนครับ คุณตาเป่าให้หนูเสร็จแล้วรีบหายเร็วๆนะครับผม เนี่ย
ตั้งแต่ที่เจ๊ ห่วง
เออ
ห่วงก่อนความปล่อย
วันกวับกลอย
ที่ใส่สลิงล่ะ
ท้องน้องก็เริ่มที่จะไม่ตึงแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อวานนะคะตี 3นะช่วงตี 3น้องก็ถ่ายออกมาก็เยอะนะคะน้องถ่ายออกมาเยอะนะคะ แล้วน้องก็ผายลมนะผายลมตลอดทั้งคืนเลยนะคะเมื่อวานนะคะ <laughs> ก็เลยทำให้ท้องของน้องนะคะก็ยุบแล้วนะคะยุบแล้วนะคะ
เยอะเยอะ đây ơi nó ha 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 rồi เนี่ยอยู่บนนี้ไงอยู่บนนี้ไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตาหมูอ้วนแหลมทอง <laughs> ใครยืนหลับครับหมูอ้วนใครยืนหลับครับ น้องก็ยังไม่ค่อยจะล่าเริงนะคะน้องก็ยังล่าเริงยังไม่เต็มที่นะคะ ดู <laughs> ไปทำอะไรคุณตาครับหมูอ้วนโอ้ย
ด้วยกันด้วยชิว อีพอเราเลยครับ ลื่นเลย
อะไรครับ อะไรครับไปหาคุณตาเร็วๆครับผม
เร็ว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  เร็ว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 
อะไร เข้าไปไหนอีกครับผมหมูอ้วน
Đẹp đẹp. Nhảy nhảy chú đây.
<laughs> น้ำมวยละกับออเฮ้ย
Này ơi,
<laughs>
จับไหม เอาเออ ไว้ฮึ เออ จ่าแล้ว เร็ว เร็ว
โอ
ไป้
ยผายลมอีกแล้วหมูอ้วน
เลยเร็ว โจ้โจ้ไป
โลเด
พุ่งนี่ ท้องแม่มัน
โลเดเนาะ
พุ่ง กระดูกพุ่งแม่เนาะ
บัวลองตามไว้
ครับ แต่อาทิตย์โลกจะเอาหน่อย อาทิตย์โลก
ซ้ำดะเต้าแล้ว ครบแล้ว
ยงครับ ไปเอาใหญ่กล่อง
ตอนขึ้นคอไอ้อ้อเจ็บเจ้าเจ้าเจ้า อย่าทอดมาดะนี้
ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามช่องพังน้องแตงโมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ